มาแล้วพระเจราน,น,นี่ไอันนี้ได้เขาไปข้ดแถวนี่เป็นเป็นวันก่อนนลก่กว่าจะได้ผ้าห่มจะได้เสื้อผ้านะนี่ยนีเพื่อนเฮาเดน้องกันนะครับคนรุ่นเก่าเก่านั่นได้ละมีนีมาคเซียาเีกเรนอ้ยรุ่นเก่ารุ่เก่าไปเลย

นี่ชอบตึกล่าเลยชอบกตึกล่า่ความเรยการเจ้าแบบนีละโอเวาจะูปเลยนี่เลาลาลาน้ำมือแล้วไงแบบข้าก็สุนกันนำมืออืนำมือาาแลว่อืมแ่าข้ากสุนกวาเท่าที่กอ 你说你人你受不了的呗？